สวัสดีค่ะ สารพัดอาหารชาแนลวันนี้จะมาทำเมนู แกงคั่วสามรสปลาแห้งกับผักบุ้งกันนะคะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมของแกงคั่วส้ม ปลาแห้งกับผักบุ้งกันนะคะ ก็มีปลาแห้งค่ะ เราเลือกแบบเนื้อนะคะ แล้วก็ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเราเบกใช้ก้านโตๆนะคะ เครื่องแกงก็มีเครื่องแกงคั่วกับเครื่องแกงเหลืองนะคะ ผสมกันกะปินิดหน่อยค่ะ แล้วเพื่อนๆจะใช้แต่เครื่องแกงคั่วก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำกะทินะคะ เพื่อนๆ แล้วเรามาดูวิธีทำปลากันนะคะ หั่นปลาแช่น้ำกันค่ะ ตัดผักบุ้งกันนะคะ เรามาดูวิธีหั่นเนื้อปลากันนะคะ หั่นเฉลียงเฉลียงค่ะ ไม่ต้องชิ้นโตนะคะ แล้วแช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ ที่จะได้ไม่เค็มและหั่นผักบุ้งกันนะคะ ตัดเป็นท่อนๆกันนะคะ ล้างให้สะเด็ดน้ำนะคะแล้วตัดเป็นท่อนค่ะ ใช้เยอะมากน้อยแล้วแต่ชอบนะคะ ส่วนที่เป็นยอดนี้เราไม่เอานะคะ เพื่อนๆ ยอดนี้มันจะทำให้เราเป็นโรคเกาต์ได้นะคะ ใช้เยอะสักหน่อยค่ะ อร่อย ยอดนี้ไม่เอาค่ะ ได้แล้วค่ะ แล้วเราไปปรุงรสกันเลยนะคะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ เพื่อนๆ เราเอาหม้อตั้งไฟนะคะ เราเติมน้ำเล็กน้อยก่อนค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ กับกะปินะคะ ทั้งสามอย่างใส่ลงไปเลย ใส่น้ำกะทินิดหน่อยนะคะไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวมันจะแตกมันค่ะไม่อร่อยค่ะ คนเครื่องแกงให้ละลายนะคะ ช่วงนี้เราไม่ต้องใช้ไฟแรงก่อนนะคะ คนเครื่องแกงให้ละลายก่อนค่ะ เราค่อยเติมน้ำกะทิอีกครั้งนะคะ เมื่อเราใส่เครื่องส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำกะทิมันจะไม่แตกมันอร่อยค่ะ เราใส่น้ำตาลลงไปนะคะ นิดหน่อย น้ำกะทินิดหน่อย เราดูนะคะว่าถ้าน้ำน้อยไปเราก็ค่อยเติมไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผักบุ้งมันกรอบ ก็เราใส่น้ำมะขามเปียกไปก่อนนะคะแต่ถ้าเพื่อนไม่ชอบผักบุ้งที่แข็งกรอบก็ให้มันนิ่มก็ค่อยใส่น้ำมะขามเปียก ทีหลังนะคะ แต่พี่ใส่ไปก่อนนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกไปเลย เปิดไฟแรงนะคะ ให้ไฟเดือดค่ะ ให้น้ำเดือดค่ะใส่น้ำอีกนิด ให้น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาค่ะนะ ดูนะคะเนื้อปลาที่เรา ล้างสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ ใส่น้ำอีกนิดดีกว่า น้อยเกิน เราชิมไม่ได้สามรสนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ถ้าเพื่อนชอบสามรสก็ ชิมไม่ได้เปรี้ยวเค็มหวานนะคะ น้ำเริ่มเดือดเราใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ แต่ไม่ต้องคนนะคะเพื่อน ให้เนื้อปลาสุกก่อน กลิ่นมันเข้าจมูก ใส่เนื้อปลาไปนะคะให้หมดเลยค่ะแล้วแต่ชอบ แล้วเราใส่ผักบุ้งไปเลยนะคะ ผักบุ้งนี่แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ถ้าเพื่อนชอบก็ใส่เยอะๆได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก้อนโตน่าทานมากเลย น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็คนได้เลยนะคะ ดูน้ำน้อยหรือเปล่า ดูนะคะน่าทานมากเลยค่ะ ถ้าเราใช้ผักบุ้งก้านเล็กๆมันดูไม่น่าทานค่ะ แกงคั่วสามรสนี้เราจะใช้สับปะรดแทน น้ำมะขามเปียกก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆชอบค่ะ ใช้ทดแทนกันได้ค่ะ มันอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เราชิมรสนะคะ เพื่อนชิมรสดูนะ ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ใส่อีกนิดนึง ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ มันไม่ได้สามรส ใส่ชูรสสักนิดนึงนะคะ เมื่อปลาสุกแล้วนะคะ ผักบุ้งก็สุกแล้ว เราก็ใส่น้ำกะทิอีกส่วนหนึ่งลงไปเลยค่ะ มันจะได้ไม่แตกมันนะคะ อร่อย มันจะอร่อยกว่า ดูนะคะ พอเดือดได้ที่เราจะปิดไฟได้เลยค่ะ อร่อยมากเลยเพื่อนๆ ลองทำดูกันนะคะ ดูนะคะ เมื่อเดือดสุกแล้วนะคะ เราปิดไฟได้เลยนะคะ เรามาตักใส่จานกัน ค่ะเพื่อนๆตักใส่ถ้วยแล้วน่าทานมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ คลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ค่ะ ทานกับเสิร์ฟกับข้าวร้อนๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ